ตึกหน้าอย่างเดียว
ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูสะพานด้านหน้านะครับของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุโบสถนะครับเป็นทั้งศาลาแล้วก็อุโบสถเคยมาปะ นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ไหลมา
อีปูมนี่ทำไมเนี่ย <laughs> เอาดีๆ
โอ๊ย
ไม่เคยมา
ป่ะไม่เคยมาตามมาข้างหน้าคือสะพานนะครับเป็นสะพานบริเวณด้านหน้าของอุโบสถนะครับเป็นทั้งศาลาแล้วก็เป็นอุโบสถแล้วก็เป็น อะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะครับมันมีทั้งหมด3ชั้นนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ เดินดีๆนะโประวังนะดูไม้ด้วยอันนี้
อะไรนะ
สะพานหน้าหักมาก
ค
ถ่ายอยู่
ือสะพานข้างหน้านะครับตอนนี้
แต่ว่าคุยได้ปกติเพราะว่าเดี๋ยวผม
ด้วยกาลเวลานะครับก็จะมีเขาเรียกว่า
ไอ้นี่หมดเลย
ฝนเนาะปวกเนาะ โดนน้ำบ้างโดนแดดบ้างก็จะผุบ้างตามกาลเวลานะครับ
อ่า เนี่ยเห็นไหม
ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันเรื่อยๆฝั่งนู้นก็เป็นเขาเรียกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นลานธรรมนะ เป็นลานธรรมเป็นรูปปั้นเป็นสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
สวยเนาะ แบบ
ด้านหลังของเราจะเป็นอะไรนะ ศาลาหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม ตรัสรู้ปรินิพพานอะไรอย่างเงี้ย ครับนี่ก็เป็นต้นไม้เยอะมาก เป็นทางระหว่างแบบที่เราจะเดินไปอุโบสถนะครับที่เราจะไปดูศาลากันไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ปูมพูดอะไรมั้งสิ มันนิ่งมากอ่ะจริงๆไม่พูดอะไรเลย
กูก็ดูอยู่กูไม่เคยไปอ่ะ
ต้องบอกว่าไม่เคยมาปะงงภาษาปะเนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นโซนกุฏิไหม
อันนี้เป็นสถานที่ข้างๆนะครับด้านข้างก็คือ
ใช่ไหม ตรงนี้เขาไม่น่าให้เราเข้ามามั้ง
จะเป็นเหมือนว่าเป็นส่วนของในโซนของพระสงฆ์นะครับซึ่ง
มาแค่นี้มาไหว้นี่
ไม่ค่อยให้คนข้างนอกหรือว่าผู้ท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเข้ามาในโซนนี้ อ่ะตอนนี้เราอยู่ตรง ด้านหน้านะครับของอุโบสถ
เชื่อโบราณ
เห็นไหม
เชื่อโบราณ
รูปเชือก
เชื่อโบราณแล้วมันทำไม
คุยกับใครอ่ะ
สอบสุภาษิตไทยเชื่อโบราณก็เลยใส่
ไปโปเดี๋ยวเราไปดู บนเขากันดีกว่านะครับบนน้ำตก
อ้าวคนอยู่แล้ว
ต้องบอกว่าบนน้ำตกอันนี้คือน้ำจากธรรมชาตินะครับต้องบอกก่อนว่าน้ำจากธรรมชาติเพราะว่า
คนอยู่แล้ว น่ะอันนั้นก็บอลนั้นน่ะใช่ไหม
เพิ่งจะผ่าน
ใช่อันนั้นไอ้นี่
หน้าฝนมานะเพิ่งผ่านหน้าฝนมากำลังเข้าสู่หน้าหนาว
อุ้ย สีสดมากอ่ะ
นะครับก็ยังมีน้ำอยู่โปมเดินขึ้นไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
สูงมากนะ เท่ากับไอ้นี่เลยนะ อันนี้เป็นโซนของอุโบสถนะครับทรงไทยอุโบสถจะอยู่ชั้นบนสุดนะครับเป็นชั้นที่ 3นะครับ
หนาวเลย
เนี่ยแหละเหตุผลหนึ่งที่ไม่ใส่ผ้าใบ
ชั้นที่2 จะเป็นศาลา
บันไดชันมาก
มา
ตอนแรกก็คิดว่า
ต้องถอดเข้าถอดออก
โดนดีมกิ้งนะเว้ย
ไม่ใช่จะแบบเดินทางเรียบๆอย่างนี้
วิ่งนะเว้ยคือทางนี้จะเป็นทางผ่านก่อนที่เราจะขึ้นไป
นี่เดี๋ยวจะไปตัดต่อ แล้วก็ไปลง
ถ้ำนะครับขึ้นไปถ้ำขึ้นไปดูถ้ำด้านบนนะครับ
เฟซบุ๊กเหรอ
YouTube
เห็นไหมข้างล่างนั้นคือชั้นที่2
เดี๋ยวค่อยไปใส่เสียงใหม่
เป็นโซนในส่วนของศาลา
มีเสียงพี่ไม่ได้เลย
ที่เอาไว้ทำบุญ
ไม่ใช่มัน
นะฮะ
พูดไม่เต็มที่ไงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ข้างล่างคือกว้างมากเนาะเมื่อกี้ปูน้อยที่เราผ่านมาเนาะ
อืม
ที่จอดรถคือเยอะมาก
ใช่
แล้วพื้นที่ก็คือกว้างมาก ใช่
อืม
ห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะ
เฮ้ยฝนตก
สุดๆแล้วอากาศคือดีมาก
เหรอ
เป็นไงนี่คือน้ำจากธรรมชาติ นะ ดูนี่ดูศาลา ศาลาคือแบบ ดูพื้นไม้ดิ3แผ่นคือเต็มศาลาแล้วอะคิดดูมี
มีพระปะเนี่ย
เมื่อกี้เดินผ่านมาไม่เห็นพระไงหรือไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกต
<laughs> มีแต่ว่าน่าจะมีอยู่สักประมาณ2องค์นะครับ2องค์เพราะว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมไม่รู้ว่าเป็นวัดปะเป็นวัดดิเป็นวัดแล้ว วัดถ้ำเขาวง นะครับอันนี้ผมอยู่ด้านชั้น3นะต้องบอกก่อนว่าอยู่ชั้น3นะฮะดูดิดูแผ่นไม้ดิ
อันนี้ อันนี้ตรงนี้พัง
คิดดูว่าศาลาหลังเนี่ยเท่าไหร่ ดูดิงบก่อสร้างอะเท่าไหร่คุณคิดว่าเท่าไหร่คะคุณปูคุณคิดว่าเท่าไหร่
เหรอ อือฮึ
คุณว่านะอะไม้ทั้งหลังนะจ๊ะจะบอกก่อนดูดิ
โห กระดานเนี้ยต้น
ทั้งเสาทั้งพื้น
ต้องใหญ่มากอ่ะ
แล้วก็ไอ
ดูดิ
หลังคาก็เป็นไม้นะ
เนี่ยนะ
เป็นไม้
ไอ้ที่ปู มุงกระเบื้องอะข้างบนน่ะเหรอ
ใช่เป็นไม้แต่ก็จะมีพวกไอ้นี่ พวกอะไรอะ
ตรงนี้ยังเป็นสังกะสีอยู่เลย
เป็นไม้ฝาชราปนบ้างเพราะบางอันมันสึกกร่อนไปหมดแล้ว นะฮะ ครับเป็นไงอันนี้คือสภาพบรรยากาศนะครับบริเวณ บริเวณรอบๆนะ ไป
อะไรอะ
เดี๋ยวเรา
เชอร่า
โอ้ไม่ขายใช่ไหม
ไปข้างบนก่อนดีกว่า
ลงไปด้านล่างหรือ
วันไหน
เนี่ยบนเนี้ย
ไปข้างบน
อ่ะ ขึ้น
ไป
ข้างบนคือสูงมากนะ
ผมถ่ายวิดีโอ
จริงๆ
คุณจะตกบันไดอ่ะเนี่ย
อ่ะไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
บันไดโคตรชันเลย
อุ้ยยุ
โห
งก็เยอะ แต่ยุงเยอะจริงยุงเยอะจริง
เขามีสามชั้น
ด้วยความที่เป็นป่าไง แล้วดูนะคอยดูนะ
ใช่ไหม
ข้างบนเป็นอุโบสถ
ดูดิ ทางขึ้นไป
เนี่ยนะ
เนี่ยเป็นโบสถ์
โอ้โหสุดยอดมาก
เหรอ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ให้กำหนดขอบเขตโบสถ์แล้วแค่หิน8ก้อนไปวางไว้
ขึ้นบันได
แล้วก็โบสถ์ยักษ์
โอ้ย นี่คือมาแค่ชั้นแรกนะคุณผู้ชม ชั้นแรกเท่านั้นนะฮะ
โอ้ย
โอ้เดินเร็วๆเดินดีๆนะ
อ๋อน้ำดูดจริงๆอ่ะ
นะครับ ปกติถ้าเป็นช่วงที่เขาเปิดให้เที่ยวเนาะคนน่าจะ
นี่ ใช่ไหม
น้ำมาจากข้างบน
เยอะกว่านี้ นี่คือน้ำจากธรรมชาติทั้งนั้นนะ
แค่นี้คือสุดแค่นี้
น้ำจากธรรมชาติเย็นมากคุณผู้ชมถ้าใครได้มาต้องลองมานะครับ
อุ้ยไปได้อีกยังไม่เจอถ้ำอะไรเลย
วัดถ้ำเขาวง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
นี่ไง อันนี้ อันเนี้ยธรรมชาติแน่
ถูกปะวะ
อืม
เออถูกต้องถูก
โอ้โห
ก็ทำทางให้มันไล่เหรอ
ไปพี่ไปก่อนเลย
ใช่เขากักน้ำไง
นี่ก็สั่งซ้ายมือ
มันต้องแบบกักน้ำเอาไว้ไงถ้าไม่งั้นน้ำก็จะลงไปตรงหน้าผาหมดไง หน้าผาตรงเนี้ย
มีสอง
มันจะลงไปตรงนี้หมด ต้องเดินแบบพยายามเอาอารมณ์เหมือนเดินขึ้นไอ้นี่เลยอะ อะไรวะไอ้
สุดเลยตรงถ้ำอ่ะ
น้ำตกเอราวัณขึ้นไปชั้น 7อะ แล้วก็จะมีน้ำแบบนี้ตลอดทางนะเราดู นะจากที่ดูรีวิวมาแต่ก็จริงๆอะแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้น้ำน้อย นะฮะ ดูทางเลย
โห
ดู ไปครับเดี๋ยวเราเดิน ไปดูกันเรื่อยๆนะครับว่าข้างบนมีอะไรบ้าง นะครับ อาจจะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันอยู่ในป่า แล้วเราก็ให้เกียรติสถานที่นะครับ
ถ้ำอะไรนะคุณน้ำ
อันนี้เป็นถ้ำนะ เป็นถ้ำถ้ำจะมีตลอดทางเลยอะ
น้ำอะไร
<laughs>
เมื่อกี้ที่สังเกตดูนะ
โห
นี่คือส่วนหน้าผานะ ใครปวดเยี่ยว
ดูนี่ดิ
ปวด
อันนี้พระเขาทำเองใช่ไหม
เห็นไหมอันนี้คือหน้าผาเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่คือหน้าผาเดิมที่พระเนี่ยพระแล้วก็ประชาชนทุกหมู่บ้านคนในหมู่บ้านเนี่ย
เราจะไปดูต้นกำเนิดของน้ำ
มาเดี๋ยวค่อยตั้งข้าวกลับไปค่อยตั้ง ตอนนี้ยังตั้งไม่ได้ตอนนี้เที่ยวอยู่รีบตั้งทำไมล่ะ หรือคุยโทรศัพท์อ่ะ <laughs> นี่เรามากันกี่คนเนี่ย
โห
เดิน
<laughs>
พี่กอง
อันนี้คือทางขึ้นนะคุณผู้ชม
จะเป็นลมปะเนี่ย
นะครับต้องเดินระวังนะต้องบอกว่าต้องเดินระวังเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นทางที่แคบนะครับทางแคบแล้วก็ไม่ใช่
ฮะ ถามพี่ไง <laughs>
เป็นทางเดินที่แบบว่า
ลองนั่งนะครับ
ไอ้เชี่ยเอ้า ผมว่าน้ำดูดอ่ะ
นี่จะสังเกตว่าเขาจะมีท่อน้ำนะเพราะว่าเท่าที่
ผมว่าเป็นน้ำดูด
น้ำดูดคืออะไร
สอบถามข้างล่างมาคือด้านบนเนี่ยเคยเป็นที่
คือดูดขึ้นมา
ไม่ใช่
ฮะ
อยู่ของ
มันคือน้ำจากเขา
แม่ชีไว้จำวัดแล้วก็มี
ใช่เหรอ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พระ นะครับสำหรับแบบธุดงค์หรือว่าแบบ
แล้วดูดมันจะเยอะอะไรขนาดนี้
ปอไว้ปัก
ไม่แล้ว
ท่อ
เขาเรียกอะไร
ดูดิ
PVC ท่อหนึ่ง
ปักกด ใช่ไหม
ดูดน้ำได้เยอะขนาดนี้หรอ
ใช่ปะ
ดูดิเยอะมากอ่ะ
ปักกด นะฮะ นี่คือทางเป็นหินนะ
คุยพี่กองนี่
แล้วเนี่ยมันตกเข้ามาข้างในด้วยนะ
ทางจะไม่เรียบเหมือนทางเดินปกติแต่ว่าจะมีราวให้เราจับนะครับตลอด
เออว่ะ
นี่น้ำธรรมชาตินะคุณผู้ชมอย่างที่บอกที่ไหลมาจากถ้ำนะอันนี้ไม่ใช่ถ้ำนางนอนนะต้องดูให้ดีนี่ไม่ใช่แม่น้ำนางนอนไม่ใช่นะจ๊ะ
โห เปียกแล้ว
บอกก่อน เดี๋ยวตกใจว่าเฮ้ยมาถึงแม่น้ำนางนอนยังไงอยู่อุทัยธานีไม่ใช่นะ
อ่า
<laughs> ปูงไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
อาย สุดแค่ไหนอะ
ค่อยๆต้องค่อยๆขึ้นเพราะว่าทางค่อนข้างชันมากนะครับ ผมว่าผมถือโทรศัพท์ไปประมาณพากันหล่นทั้งคนทั้งโทรศัพท์ตกเหวไปด้วยกัน
นี่น้ำใส่
น้ำใสแล้วก็เย็นมากครับ นะ อยากให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทาง
เราถึงแล้วเราถึงแล้ว
นี่เราก็ตกเข้าไปในเขาด้วยนะ
ฮะ
น้ำตกเข้าไปในตัวภูเขาอ่ะ
อ่ะ ไป โห พี่กอง
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับด้านหน้าข้างหน้าคือน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกแต่ว่าเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะ
โอ้
ขนาดเล็กซึ่งเขาก็เอามากั้นไว้นี้แหละใช่ไหมปูดูดิ
อืม
ใช่ไหมลักษณะก็เหมือนว่าเป็นการตั้งใจกั้นของคนที่ขึ้นมาทำนี่แหละที่ขึ้นมาถากถาง
เนี่ยคือต้นน้ำ ไหน
ก็กั้นชะลอน้ำไม่ให้น้ำมันลงไปเร็วเกิน
อะไรนะ อ้าวทำไมพี่รู้อ่ะ
เพราะถ้าน้ำลงเร็วเกินไปมันก็แห้งแล้งไปไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าหน้าไหนที่ฝนไม่ตกอ่ะ นะครับนี่คือบรรยากาศ
ฮะ
นะครับ
ถ้ำเหรอ
เงียบมากอ่ะเพราะว่าวันนี้มาคนน้อย
นี่
แต่ยุงก็เยอะอ่ะ
ถึงถ้ำแล้ว
ตำข้าวโพด
เฮ้ย
คนละ120 บาทก็มีนะ
ดูดินี่คือเฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิ
ถ่ายทำไมมันน่ากลัว
โอ้โหถ้าเดินขึ้นมาตอนกลางคืนทำไงว่าเจอยังไง
ใช่ ทำไม
ร่อน
ทำไมว่าอย่างเงี้ย
เขาน่าจะตั้งใจขึ้นเอามาตั้งไว้เนาะ แบบเอาไว้นั่งเขาเรียกอะไรอะ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เขาเรียกว่า ตรัสรู้ประมาณว่าเกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมแต่มาตั้งไว้ตรงนี้คือล่อนนะเว้ย
โอ้โห พี่
ล่อนเลยนะ โอ้เสียงน้ำดังมาก <laughs>
อ่า โอ้ย
นี่เป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับตรงนี้เป็นลานปฏิบัติธรรม
เหมือนละครเลยอ่ะ
นะฮะ
ใช่
ลานปฏิบัติธรรมสังเกตจะเห็นเป็นถ้ำเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ คือตรงถ้ำตรงนี้แหละที่เป็นที่อยู่ของแม่ชีของพระเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปกราบพระข้างบนกันก่อน
หุย
เห็นไหมเห็นพระข้างบนปะ
โอ้โห พระนี่แบบ
คุณเดินเข้ามาคุณยังเหนื่อยเขาแบกพระขึ้นมาน่ะ เหนื่อยไหม
ทำไมเราได้ยินเสียงรถวะอยู่
ใช่ใช่
จะขึ้นมายังไงอ่ะ
ในป่า หรือว่าเรา
เฮลิคอปเตอร์โรยลงมา
เสียงรถของอีกฝั่งหนึ่ง หรือไงอะแต่นี่ก็คือเขาสูงนะ
อ้าว
งงมากเสียงคงสะท้อนแหละเพราะว่ามันเงียบไง
เนี่ยเฮลิคอปเตอร์โรยมาตรงเนี้ย
รถที่เขากำลังขึ้นมาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเสียงตรงนั้นนะ
อ่า
นี่ครับเป็นลานสำหรับว่าคือเขาบอกว่าถ้าเดินเลยตรงนี้ไปแล้วลงไปข้างล่างอ่ะ
ธรรมสถาน
จะเป็นกุฏิของแม่ชี ซึ่งยังมีแม่ชีอยู่
อันนี้คือจุดหมายเราเนาะ
นะครับเดี๋ยวเราไหว้พระตรงนี้กันสักครู่นะครับ
ไหว้พระ ใช่นี่มันจะลงไปนะ
เดี๋ยวเราไหว้พระตรงนี้กันก่อน นะครับ นี่เป็นไงสะอาดนะ สะอาดสะอ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดเขานะครับเป็นยอดเขาของวัดเขาวงนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับอำเภอบ้านไร่นะครับตอนนี้ <sighs> เหนื่อยมากกว่าจะเดินขึ้นมาถึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงนะครับไป สำหรับปฏิบัติธรรม ข้างในนี้ลึกนะพี่ เนี่ยเป็นห้องเข้าไปอ่ะ
มันไม่มีไฟไงไม่กล้าเดิน
ใช่ นี่เป็นห้องน้ำ
เพราะอะไรใส่เนี่ย
อ้าวฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว น่ะอันนั้นก็บ่อนั้นน่ะใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นไอ้นี่มันไหลคลองไหลมา
อุ้ย สีสดมากอ่ะ ดูดิ